สวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนเด้อครับ มื้อนี้กะมาพบมาพ้อเนาะครับกับทางพ่อใหญ่แสนบ้านทุ่งคือเก่าเด้อครับพี่น้องนะครับ เดี๋ยวมื้อนี้ผมสิมาอัปเดตข่าวของทางคุณแพรวพราวสู่ฟังเด้อครับ เว้าแล้วกะเดี๋ยวเข้าเรื่องเลยครับ FC แพรวพราว ฟาดเบาๆ ไม่ใช่หมอลำตามกระแส ของแท้ต้องแบบนี้ ปาดเกิดอีหยังขึ้นน้อบัดที่นี่พี่น้องนะครับ เดี๋ยวผมเว้าสู่ฟังเด้อครับผมกาสืบเนื่องมาจากเมื่อคืนเนาะครับ ทางคุณแพรวพราวเพิ่นได้ไปเล่นอยู่หนองปือนะครับ พี่น้องอยู่ชลบุรีเนาะครับ แต่ว่าคนนี่คือเขามาเบิ่งนี่เยอะแยะมากมายเลยครับพี่น้อง คุณแพรวพราวถึงขั้นออกมาพูดว่าน้ำตาสิไหลเนาะครับว่าจนต้องได้ขยายสังกะสีออกไปนะครับ แล้วก็ได้มีการ โพสต์เนาะครับพี่น้องภาพบรรยากาศหน้าเวทีแล้วก็ FC นี่คือหลายอีหลีพี่น้องอันนี้ต้องเว้าตามตรงนะครับว่าเมื่อคืนนี้ FC เขามาเบิ่งหลายอีหลีนะครับ แล้วทางคุณแพรวพราวนะครับ เราก็เลยได้ออกมาโพสต์เฟซนะครับว่า ผ่านเฟซนะครับของทางคุณพัฒนันทศรักษานะครับเราโพสต์ว่าอย่าพยายามทำลายกันเลยว่าสั่นครับพี่น้อง ให้คนที่มาดูตัดสินเองดีกว่านะครับ มักไผมักมันเนาะค่ะเนาะว่าสั่นครับพี่น้อง แล้วเราก็เป็นรูปนะครับ รูปที่ การแสดงเมื่อคืนแหละครับ พี่น้องหน้าเวทีแล้วก็คนข้างในก็คือว่าหลายอีหลีนั่นแหละครับ พี่น้องหลายหลายครับครับผมนะครับ เราก็เลยบอกว่าให้คนที่มาเบิ้งนะครับ ตัดสินเองดีกว่ามักไผมักมันเนาะค่ะเนาะว่าสั่นครับพี่น้องก็คือพยายามบอกนั่นแหละครับว่าอย่าพยายามทำลายกันเถาะประมาณนี้นะครับ แต่นะครับพี่น้องแต่ว่า FC ของทางคุณแพรวพราวก็มีการไปคอมเมนต์นะครับ ก็มีการแซะพร้อมนะครับพี่น้อง ซึ่งทางเพจสบายดีทูเดย์นะครับ เพิ่นก็เลยได้เอาแคปชั่นหมายถึงว่าเพิ่นก็ได้แคปคอมเมนต์นะครับ มาลงนะครับในเพจของทางสบายดีทูเดย์นะครับพี่น้อง ก่อนอื่นขอขอบคุณข้อมูลข่าวสารนะครับ จากเพจ สบายดีทูเดย์นะครับ ซึ่งทางเพจสบายดีทูเดย์เพิ่นก็คอมเมนต์นะครับว่า ไม่ชอบก็อย่าทำลายกันเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นคำเว้านะครับ ที่ทางคุณแพรวพราวเพิ่นพูดนั่นแหละครับ พร้อมกับ แคปนะครับคอมเมนต์นะครับที่ทาง FC ทางคุณแพรวพราวเพิ่นได้คอมเมนต์เพิ่นว่าเพิ่นคอมเมนต์แบบนี้พี่น้องเพิ่นว่า หมอลำใช้ความสามารถ คนดูเยอะจริง ไม่ได้มาดูตามกระแสว่าซั่นครับพี่น้อง บ่ม่มผู้ใหญ่บ้านนึกเก่าละผมว่าเนาะครับแวะมานิดนึงก็ยังดี ไม่ได้มาดูตามกระแสพะนะครับพี่น้องบัดที่นี่ก็สิมีเพจสบายดีทอล์กนะครับ เพิ่นก็เลยเข้าไปตอบเนาะครับพี่น้องเพิ่นว่าสภาพเพิ่งมีคนดูเยอะนี่แหละว่าซั่นครับนะครับผมบัดที่นี่หลังจากนั้นนะครับก็สิมีทาง ลีดี้พรทิพย์นะครับ เพิ่นก็เข้ามาคอมเมนต์นะครับในโพสต์ของทางเพจสบายดีทูดีคือกันครับพี่น้อง เพิ่นคอมเมนต์ว่า ถ้าวงไหนไม่มีกระแส คือมึงไม่มีงานค่ะ ว่าซั่นครับพี่น้อง แล้วก็เป็นภาษาอังกฤษ E นะครับ จุดๆ นะครับ ดอกไม้นั่นแหละครับพี่น้องนะครับ เลดี้พรทิพย์เพิ่นก็ชัดเจนนะครับว่าถ้าวงไหนบ่มีกระแส ก็คือมึงบ่มีงานนั่นแหละ ว่าซั่นครับพี่น้องนะครับ เพราะว่าเพิ่นก็มาแซะนะครับว่าไม่ได้มาดูตามกระแสนะครับ แล้วก็สิมี FC ท่านหนึ่งพี่น้องนะครับ เพิ่นก็มาคอมเมนต์คือกัน เพิ่นว่า สมัยนี้เรียกว่ากระแสนะครับ แต่ถ้าเมื่อก่อนมันก็คือคำว่าดังนะครับ วงไม่มีกระแสคือวงไม่ดังจ้านะครับ อันนี้ก็เป็นความเห็นนะครับ ความคิดเห็นบางช่วงบางตอนนะครับ ในเพจสบายดีทูเดย์นะครับ เพราะว่ามี FC นะครับ เพิ่นเข้าไปคอมเมนต์นะครับ กับไปแซะนั่นแหละครับพี่น้อง เพิ่นก็ชื่นชมนั่นแหละครับ อันนี้ต้องยอมรับว่าชื่นชมคุณแพรวพราวว่า หมอลำใช้ความสามารถ คนดูเยอะจริง ไม่ได้มาดูตามกระแสนี่แหละครับ คำว่าไม่ได้มาดูตามกระแสนี่แหละครับพี่น้อง มันเป็นการแซะเป็นการพาดพิงมานะครับ ผมก็เลยเอามาอัปเดตมาเว้าสู่ฟังเด้อครับ พี่ๆน้องๆ มีความคิดเห็นจังใดก็คอมเมนต์เข้ามาสู่ฟังได้เด้อครับผม นอกเหนืออื่นใดก็ต้องขอแสดงความยินดีนะครับ กับทางคุณแพรวพราวนะครับ เพราะว่าเมื่อคืนนี้ก็ถือว่าคนเบิ่งเยอะอีหลีพี่น้องนะครับ คนดูเยอะมากๆเลยนะครับ ก็เลยเอามาอัปเดตมาเว้าสู่ฟังเด้อครับ เดี๋ยวเจอกันใน EP ต่อๆไปครับ ขอบคุณหลายๆครับ สวัสดีครับ